ทำเพจไอ้เรื่องเคลียร์ที่เกี่ยวกับผีเนี่ยมึงกลัวผีไหม
มันเกิดมาเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว
อ่า
เออตอนสมัยนั้นอ่ะผมยังขับรถตู้จังหวะขับรถเข้าไปแวบแรกเลยหัวผมแม่งคิดเลยโรงแรมโรงแรมใหญ่มากพี่โรงแรมกลางเมืองแต่แม่งไม่มีรถสักคัน สุดท้ายไปเปิดตู้เสื้อผ้าพี่เปิดมาเสร็จปุ๊บมันก็เป็นตู้โล่งๆขาวๆ
อ่ะโล่งๆอ่า
แล้วก็มีราวอันหนึ่ง
ดาวให้แขวนเสื้อให้แขวนไม่แขวน
วัดเลยจับเลยบิดเลย
ลองบิดดู
อ่า
เสียงเดียวกันเลยพี่ คว้ากระเป๋าไม่ได้รูดซิปด้วยกูลงก่อนเลยลงไปนอนที่รถเลยตัดภาพไปนอนหลับตื่นมาเช้าเพราะอยู่ในรถผมสบายใจแล้วผมนอนในรถประจำเมื่อก่อน
อ่าในรถไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ่าคนคนที่ทำทัวร์นะรู้นะ
เข้าใจเข้าใจอ่า
ตอนเช้าที่ไปกินข้าวแม่งมีแต่แก๊งของผมอะนั่งอยู่
อ้าว
ไม่มีที่ไม่มีเลย
เจ็ดคน
ลูกค้าไม่มีเลย
แสดงว่าทั้งโรงแรมมีคณะนี้
มีเจ็ด
ใช่
คณะเดียวเหรอ
คน
พี่จริงคำถามแรกของอาจารย์จำอาจารย์ที่ผมบอกได้ไหมที่เป็นวิทยากรที่เป็นผอ.
อ่าอ่า
ของอุทยาน
ที่ระดับผอระดับอาจารย์อ่ะ
คำแรกเขาถามผมว่าไงรู้ป่ะ เมื่อคืนเจออะไรป่ะ บอกว่าเจอผมมานอนในรถ แล้วอาจารย์นะเจอ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าให้ไปห้องนู้น
อ้าวไอสัตว์โดนมาห้องมึงซะงั้น
ทำไมถึงทำกับฉันได้
แล้วอาจารย์ทำไงอาจารย์ก็เปิดอาจารย์เปิดผ้าม่านเลยเปิดผ้าม่านนอนเลยแล้วอาจารย์แล้วเห็นอะไรบ้างอาจารย์ก็ข้างหลังก็เป็นวัด
แล้วมันมีคำตอบที่คลี่คลายกว่านั้นไหมหลังจากที่คุยกับอาจารย์แล้ว
ไม่มี
เราก็ไม่ได้ไปดิ้นรนเพื่อไปถามลุงรปภ
ไม่
หรือที่ฟอนต์หรืออะไรไม่เราไม่
ไม่รถตู้ผมเจอเยอะ เจอเอาสั้นๆอีกเรื่องได้ไหม
อ่ะได้มาจัดมา
พาลูกค้าไปดอยร่องปกนี่แหละ
อืม
แล้วก็ไปจอดนอน ผมจอดตั้งแต่ตอนเย็นแล้วก็ไปถึงแล้วก็มันก็เย็นละแล้วลูกค้าก็เดินไปขึ้นเขามีที่พักเขาก็มีรถตู้จอดเยอะแยะแต่เขาไม่มาจอดข้างผมเลยเขาไปจอด
อืมอืม
ไกลๆก็นอนทีแรกก็ก็เคิมๆจะหลับแล้วล่ะ รู้สึกรถแม่งเขย่าเลย ก็ก็นอนไม่สนใจปรากฏว่าแม่งมีเสียงเคาะรอบรถเลย
อุ้ย
รอบรถเลย
จริงเหรอ
จริงลุกขึ้นเปิดผ้าม่านในตรงไอ้ตรงประตูสไลด์อ่ะเปิดเสร็จปุ๊บแม่งไม่มีเลยเว้ยก็เลยแบบไอ้เหี้ยใจไม่ดีละก็ปิดประตูแล้วก็ถอยรถไปจอดนอนกับเพื่อนๆเรียงกันเป็นตับเลยครับ ตื่นเช้ามาผมก็ไปคุยกันรถพวกรถตู้ด้วยก็คุยกันก็บอกว่าข้างหลังมีศาลด้วยไม่เห็นหรอ
อันนี้คือที่โดนกับตัวเองนี่ประมาณนี้
ใช่
อ่ะแอดเรื่องมึงมั่ง ไปตีกะหรี่
ดี เอ้ย
ไม่ดี
เล่นอย่างนั้น
มึงได้ยินเสียงเคาะประตูเมื่อกี้ไหมปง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 
ทำไม
ต่อชั่วโมงไหมครับ
เมื่อก่อนผมเคยทำรายการผีรายการหนึ่งทำหน้าที่เป็นครีเอทีฟด้วยเป็นดู location ด้วยแล้วก็เออวันนั้นก็ไปหา location แถววิภาวดีก็ไปเจอไอ้บ้านหลังเนี้ยก็ยืนมองเออแม่งบ้านร้างเว้ยแม่ง น่ากลัวดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บอยู่ก็มีตาลุงคนหนึ่งเดินมาเอ้ยหนูมาทำรายการก็เลยบอกเออลุงครับพอดีผมจะมา ถ่ายรายการตรงบ้านหลังเนี้ยครับผมทำรายการผีอยู่ก็แนะนำเขาตึ๊ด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 เขาบอกว่าอ๋อบ้านนี้มันไม่มีอะไรนะมันแค่เป็นบ้านที่เขาฟ้องร้องกันอยู่เขาบอกว่าอ้าวอะไรเงี้ยถ้าผมจะติดต่อเขาไปถ่ายอ่ะ มันจะติดต่อจากใครอ่ะเขาบอก
อ่า
ก็เข้าไปเลยไม่มีอะไรหรอกบ้านเนี้ยในรายการจะมีคล้ายๆคนจิตสัมผัสอยู่เขาโทรมาวันอังคารเย็นๆเออแอดไปดูโลตอนไหนวะบอกไปดูแล้วพี่บ้านหลังนี้เฮ้ยทำไมไปดูไม่บอกพี่เลยวะเดี๋ยวพี่ขอไปดูอีกทีหนึ่งก่อน
อ่าอ่า อ่า
ก็ประมาณบ่ายสามมั้งโทรกลับมาแอด ไอ้เหี้ยบ้านหลังนี้แรงมาก มีเป็นประวัติเจ้าขุนรุ่นนายเก่าแล้วพอ บ้านหลังนี้มาสร้างทับก็เกิดทรุดพังแล้วก็จะมีพวกเด็กวงเด็กแว้นพาผู้หญิงมาข่มขืนและฆ่าที่นี่เป็นผู้หญิงนักเรียนด้วยแอดเขาให้ทำพิธีว่ะเขาจะให้ทำพิธีอะไรวะเขาเรียกบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายอะไรเงี้ย
ใครให้
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวที่เป็นจิตสัมผัสเนี่ยโอ้ยพี่แล้วแต่แล้วอ่ะว่าอ่ะไม่ได้ว่ะถ้าไม่ทำพี่ไม่เข้าก็เลยอ่ะ จะถ่ายอยู่แล้วอ่ะก็เลยโทรหาโปรดิวเซอร์เออพี่เขาอย่างนี้อย่างนี้บอก เอองั้นทำให้แม่งสบายใจไปต้องใช้ตังค์เท่าไหร่บอกมาจนถึงเวลาถ่าย
อ่า
ก็เข้าไปสิ่งแรกที่ผมเห็นคือกระโปรงนักนักเรียนผู้หญิง อยู่กับพื้นซึ่งตอนกลางวันไม่เห็น เริ่มมีเค้าโครงไว้
อ่าอ่า
แล้วก็คิดโอ๊ยบังเอิญแหละมั้งทุกครั้งที่ไปถ่ายจะมีกู้ภัยไปด้วยมันจะคอยเดินตามหลังผมตลอดอยู่ๆพออยู่อยู่ชั้นเนี้ยเป็นที่แรกเลยนะที่มันแบบพี่แอด
เออ
ผมออกไปรอข้างนอกนะอ้าวเป็นที่อะไรอ่ะเออไม่เป็นไรออกไปรอข้างนอกแล้วกันบอกขึ้นบันไดไปชั้นสองเท่านั้นแหละแบบ
อ่า
บ้านหลังนี้แม่งสร้างผิดหลัก
ฮวงจุ้ยอ่าอ่า
ประเพณีไทยหมดเลยอ่ะ เสร็จปุ๊บอ่ะเข้าห้องซ้ายก่อนห้องซ้ายเหมือนไม่มีอะไรปุ๊บแล้วไอ้น้องที่เป็นพิธีกรอ่ะเห็นบอกเหมือนมีคนวิ่งเข้าไปในห้องกลาง อ่ะก็ตามเข้าไปน้องที่เป็นพิธีกรก็จะพี่หนูเห็นเขาวิ่งนะในห้องกลางวิ่งเข้าไปห้องกลางนะก็วิ่งตามอยู่ประมาณ
อืม
ห้าหกนาทีอ่ะ
อืม
ไม่เจอไม่เจออะไรจนอ่ะ
อืมอืม
เริ่มเริ่มลงมาก็ลงมากลับมาทางเดิมเลยอยู่ๆตากล้องมันคว้าแขน คว้าแขนไอ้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 จิตสัมผัสอ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนแล้วแม่งหันหันกล้องขึ้นระเบียงเลยไอ้จิตสัมผัสถามว่ามึงเห็นอย่างที่กูเห็นใช่ไหมเป็นเขาบอกว่าเห็นเป็นคนใส่ชุดลาดไปแต่นั่งเก้าอี้โยกๆอ่ะ พอแล้วไม่ไหวแล้วผมแหวกทุกคน พ้นรั้วออกมาเหมือนคนได้ได้รับออกซิเจนเต็มที่อ่ะ
เลิก
ปุ๊บแบบแบบ แล้วเกิดไอเดียไอเดียหนึ่งของโปรดิวเซอร์แบบว่าแอดไปย้ายกล้องหน่อยเพราะว่าตอนแรกเราวางกล้องตรงกลางแล้วเดินไปทางเดิมเลยนะพี่ไอ้ไอ้กิตภัณฑ์เดินนำไปก่อนเดินเดินไปปุ๊บไอ้กิตภัณฑ์บอกแอดหยุดผมก็ทำไมวะพี่แม่งยกตีนขึ้นมาเหยียบตะปูตะปูที่แทงไม้อยู่
อ่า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 
แล้วก็ดึงออกปาลงพื้นปั้งถอยมาอีกก้าวหนึ่งปุ๊บเหยียบอีกอันหนึ่ง ซึ่งเดินทางเดิม
อืม
เอาไงวะพี่ แอด พี่อ่ะขอเขาเข้าแค่รอบเดียว
เออ
บอกอ้าวแล้วยังไงอ่ะออกเถอะ บอกอ่ะงั้นกูออกออกมาปุ๊บ
อ่ะแล้วกล้องอ่ะ
กล้องทิ้งข้ามมาเลยพี่อันนี้อันนี้เป็นประวัติที่ที่ว่าหนักที่สุดที่
ทุกวันนี้บ้านนี้ยังอยู่ไหม
ไม่ไม่กล้าผ่านเลยไม่กล้าผ่านซอยนั้นเลย
ไม่กล้าผ่าน พูดถึงเรื่องนี้ตอนเด็กๆมันต้องมีแบบไอ้เหี้ยเหมือนเราโดนผู้ใหญ่หลอกกันนะก้มลอดขา
อืม อ่า
ก้มมองใต้หว่างขาเหมือนที่แอดบอกว่าเล่นซ่อนแอบตอน
เออ
คือ
คืน
อ่า
เดี๋ยวพี่จะทักไปอย่างงี้
อะไรประมาณนั้น
จะโดนผีลักซ่อน
อะไรประมาณนั้น
เออ
แต่ประเด็นคือผู้ใหญ่เขาอาจจะบอกว่ามึงอย่าเล่นเลยกลางคืนเนี่ยมึงกูกลับบ้านนอน
อ่า
กลับบ้านเถอะ
เถอะอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นเขาเรียกว่ากุศโลบาย
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ใช่
ถ้าเป็นผมอ่ะผมจะได้มาจากไอ้พวกนี้จากการแบบดูเสพสื่อดูทีวีอะไรเห็นผีเห็นอะไรแล้วผมก็กลัวอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
แสดงว่าผู้ใหญ่ก็เหี้ยนะมาหลอกมาแบบนี้
ผมว่าไอ้ผู้ใหญ่แม่งก็ดูแล้วแม่งก็มาหลอกเราต่อ
แม่ก็โดนหลอกมาแหละตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
นี้นี่แสดงว่าเด็กๆนี่ดูหนัง
ดูผมก็ดูแล้ว
อ่าดูสิละครดีกว่า
ละคร
ละครผีหนังผีเพราะเด็กเนี่ยเราคงไม่ได้เข้าโรงหนังเนอะเอาเป็นเอาเป็นละครผีพี่มึงดูแล้วมึงรู้สึกว่า
ไม่ได้ลง
มึงดูแล้วมึงฝังใจแล้วกลัวจนจำได้ถึงทุกวันเนี้ย ไอ้นี่ปะการังสีดำ เอาเรื่องนี้มากลัวชิบหาย
กลัวนี่คือกลัวอะไรพี่ดูเห็นเห็นเขาเป็นตัวแต่งตัวเป็นผีแล้วพี่กลัว
ใช่ เอามึงเอางี้อะไรที่มันดีฟอร์มหมายถึงว่าอะไรที่มันไม่ใช่เป็นฟอร์มของสิ่งที่เราเห็นอยู่ใน
คนปกติทั่วไป
คนปกติทั่วไปอ่ะ
มันเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นอ่า
แล้วมันมีไอเนี่ยไอหัวอย่างเงี้ยเหมือนเมดูซ่าเออ
เออ ถ้าของผมเรื่องนี้เลยพี่ ถ้าของผมนะจะเป็นเรื่องห้องหุ่น คือแม่งหุ่นแบบเยอะๆอะที่เขาเดินเข้าไปแล้วเป็นหุ่นเยอะๆอารมณ์แบบถ้าเราเข้าบ้านผีสิงอะแล้วเจอแบบหุ่นแล้วแม่งตัวนึงแม่งขยับมาแค่เราเงี้ยกูก็กลัวนะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ตกใจอยู่แต่ตอนนั้นอะตอนเด็กๆอะ
ไม่ต้องอะไร ใช่
นี่มึงเข้าพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
เขาได้เขาได้ อ่ะของมึงเลย
นางนาคพี่อุ๋ยนนทรี
นางนาคที่ว่า คุณทรายเล่นน่ะไอฉากนี้นะที่ห้อยหัวลงมานะโอ้โหเหี้ย
ใช่ ใช่ตอนนี้น่ากลัวสุดเลย
พระเพอก็ไม่สนน่ะในเรื่องนะโอ้เออใช่
ใช่
ภาพจำของนางนาคคืออะไรรู้ป่ะภาพจำของแม่นาคพระโขนงเลยคือ
อ่า
มะนาว
มือล้วงลงไปใต้ถุนบ้านหยิบมะนาว
มะนาวเออเออ หยิบมะนาว คอจะเคล็ดเอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาโดนตัวกูกูก็ไม่เอาไม่กูไม่เอาไม่เอาต้องสะกิดมันต้อง
ไม่ไม่ไม่ จะว่า จะบอกเลยว่าเอาของพี่ดีกว่าข้ามเนี่ย
ก็ไอ้เหี้ยเดียวของกูไปแล้วอ่ะ เป็นเป็นเรื่องแม่นาคพระโขนง
ไม่น่าเหมือน
อ๋อ
อ๋อ
กัน
ไม่น่าเหมือน
ใช่
เออ
กัน
ลีลาวดีวัชโนบล จะมีช็อตที่ทำให้เราจำด้วยเป็นห้อยหัวที่พี่บอกกับ
อ่า
อ่า
มืออันเนี้ย
เมื่อยื่นรับหยิบมะนาว
มะนาว
อุ้มลูกยืนรอ
ใช่
อะไรเงี้ย
ที่ท่าน้ำ
ก็โอเคก็ครบอยู่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องวันฮาโลวีนแล้ววันนี้ก็มาเล่าเรื่อง
โอเค
อ๋
ผี
อ่า
ในแล้วตอนนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องผีอยู่ด้วย
อ
ใช่ใช่
ด้วย
ในในฝากหน่อยดิว่าทำอะไรในช่องไหนติดตามยังไงดิอะไรยังไง
ก็ตอนนี้ทำเพจหลักๆเพจเคลียร์ชื่อเพจเคลียร์
บน Facebook ใช่ไหม
บน Facebook ครับผมนะตามที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยเพจ
ใช่
อ่า
เคลียร์นะฮะก็ฝากไว้ด้วยฮะกับ
มึงเอาไปตัดเองเลยนะถ้าจะขึ้น หนังสืออะไรเนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้ทำแค่เรื่องผีแล้วจะเป็นรายการอื่นๆด้วยแต่ก็หลักๆก็เป็นผีแหละ
เป็นรายการ
ก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วก็ค่อยเข้าไปดูว่ามีอัปเดตอะไรในช่องเคลียร์บ้างอ่ะแล้วมึงทำอะไรอ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่
ใช่ นั่งนั่ง
รู้แล้วว่านั่ง
ก็ก็ทำเป็นผู้จัดการร้านดีกว่าผู้จัดการร้าน ร้านนี่แหละร้านที่เรานั่งอยู่เป็นร้านอาหารชื่อร้านโชห่วย
ชื่อ
อยู่ที่
ลาดพร้าววังหินเก้าสิบสาม
ตรงข้าม
ตรงข้ามเยื้องๆดีกว่าเขาเรียกว่ามันเยื้องๆกับร้านซง
อ่
สงเป็ดพะโล้
ซงเป็ด
า
วังหิน
พะโล้ใช่
โอเคนะครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยว อี พี หน้า จะเป็นเรื่องอะไร คอยติดตามนะครับกับรายการ
เล่า
เข้า
ปากไป เฮีย